วันนี้พาเพื่อนๆมาชมแปลงไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ แปลงนี้เป็นของคุณปู่คุณย่าน้องไผ่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับไผ่ชุดนี้เพิ่งปลูกได้ไม่นานนะครับ ปีนี้ฝนดีเนาะ คือพอเข้าฤดูฝนก็มีฝนตกมาต่อเนื่อง ทำให้การเจริญเติบโตของไผ่ในปีนี้ค่อนข้างที่จะ รวดเร็วนะครับคือจะโตไว ก็ทางคุณปู่คุณย่ายังไม่ได้จัดการหญ้านะครับคือหญ้าวัชพืช ก็เลยอาจจะทำให้ดูแล้ว เห็นต้นไผ่กับต้นหญ้ามันกลืนกันไปนะครับแต่ว่า ถ้าเอารถไถนะครับไถแล้วก็ทำโคนต้นเนี่ยมันจะดูสวยขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับไผ่ชุดนี้เป็นไผ่ที่ปลูกจากเมล็ดทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆในอนาคต
ไผ่ข้าวหลามกาบแดงอายุ
นะครับ
1 ปีกับ 2 เดือนครับ
สนใจที่จะทำการปลูกเนี่ยก็ต้อง ได้ต้นพันธุ์ที่เราทราบอายุนะครับจุดนี้จะสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดปลูกไปแล้วมันออกดอกตายก็ไม่คุ้มนะครับ